สบัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ห้านเพนดาเทททูเดอร์วันนี้ลูกค้ากันมาสักทับลายเก่าเนาะสักทับนี่แมนจะเป็นลายที่ว่าเต็มเขียนลายประคับนี่ลูกค้าเลือกแบบเองจเจ้าปราคาบทรงตัวใส่ยุคเขียนกับใส่ยุคก,กล้ามเราตัวเติมด้วยดอกบัววันใดที่ว่าพ่เต็มเขียนดีเนาะสร้างก็ได้เติมแบ็กเกา่าเพื่อมันเต็มเขียนวันใดที่ว่าลูกค้าว่ามากเนาะสร้างก็ได้ออกแบบใหม่ให้ มาามีบางโบน,ก,ก,ก,บโบนก่อลูกค้า,าก,ก็มักบางโบนก็ลูกค้าบ่มักเมื่อเวลาผ่านไปสีสมองป่าเนาะงานแหลนเสยนกับงานปัดเงาหน่อยหนึ่งก่อสาเร็จไปเป็นทีพ้อยงานนีเปิดงานย่าซาเนาะทำวัสดุยาซาเนี่ยพวกใบเลยมต่องานปัดเงารอบที่สองบอนซักทับลายเกลานี่เนาะมันดำแล้วสางเจ้าสีขาวตัดใสเพื่อว่าให้มันเห็นลายเกา่าเพราะว่าลายเกเ่้นนี่มันดำขีดนะเนาะ เพราะว่าดำจางนี่สร้างเจ้าสีดำนี่ปัดแรงงานปัดเงารอไปทรงใส่เวลาไปสิบสองสัโมงสร้างซักกับมือยคนถือซักกับมือยและค้นถ่ากับมือเนาะเพราะว่าใช้เวลาโดนพอสมควรงานเก๋กับงานซักทับลายเก่าก็จะได้ออกมาโบกไขยงามปันไดเนาะเพราะว่าเขาซักทับลายเก่าเนาะก็ต้องทําใจและบางบอนบางจุดก็ยังเห็นเป็นลายเก่าอยู่แล้วบอนบางน,นี่ลูกค้าอกให้โจวงป้า เผื่อเวลาสักอย่างจึงโอกสินเลือดเห็นทว่าเหาถมดำลูกค้าว่าย่าทัานโมโซกสินเลือดว่เห็นทั้งเมือดนี่ใช้เวลาไป17-18ส,สิบชั่วโมงเมด่อยาซาไปสีหลอดจังใดก็ขอฟ้าผลงานของสร้างพอ่อในเด้อสร้างยูหลวงธํามาบ้านอุดมสินท่านใดสนใจสักลายเกลายก็สามารถถักหาสร้างได้